อันนี้คือส่งห้าสิบสาขาก็เป็นตันนะคะพี่
วันละเป็นตัน
ค่ะ เราใช้โรงงานที่กรุงเทพช่วยด้วย
ในตอนนี้นะครับแฟนๆก็บอกว่า วาย จี เนี่ยไม่ต้องออกมาอัปเดตอาการของลิซ่าแล้วก็ได้ เพราะว่าล่าสุดนะครับพี่จีซูเนี่ยได้มาอัปเดตใน Weverse แล้ว ก็สมาชิกในวงมาอัปเดตแบบนี้นะครับก็เหมือนเป็นข่าว Official จริงๆแล้วแหละ บวกกับลิซ่านะครับได้ทำให้ยอดส่งลูกชิ้นยืนกินเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นวันละเป็นตันเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับก็ได้มีอัปเดตเพิ่มเติมจากนางเอกซีรีส์หรือก็คือพี่จีซูนะครับเรียกได้ว่าเป็นปกตินะครับที่พี่แกเนี่ยจะมาอัปเดตในช่วงต้นเดือน อาจจะเป็นเหมือนกับว่าเพื่อเป็นการเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับพร้อมกับเหล่า Blink ซึ่งก็แน่นอนครับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ยพี่จีซูก็ออกมาใน Weverse และนี่นะครับก็เป็นข้อความที่ฝากมาจากเธอถึง Blink เธอนั้นนะครับก็เริ่มต้นด้วยการทักทายเหล่า Blink นะครับแล้วก็ได้บอกว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นเดือนธันวาคมที่ฉันชอบ ซึ่งวันที่ฉันชอบวันนี้นะครับก็ต้องใช้วันนี้เนี่ยกับ Blink ที่ฉันชอบเหมือนกัน และพี่จีซูนะครับก็ได้บอกว่าฉันหวังว่ามันจะหนาวขึ้นไวๆ เธอนั้นอยากให้หิมะตกเร็วๆนะครับถึงแม้ว่าเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยมันจะยากสักหน่อย และสุดท้ายนะครับเธอก็ได้บอกว่าทุกคนเนี่ยต้องระวังอย่าเป็นหวัดกันด้วย พร้อมกับโชว์รูปนี้นะครับเป็นรูปที่เธอเนี่ยได้ให้สัญญากับเหล่า Blink ไว้ ว่าถ้าเกิดว่าเธอมัดแกลบเมื่อไหร่นะครับจะมาโชว์ให้เหล่า Blink ดู ซึ่งในตอนนี้นะครับก็ได้มาโชว์ให้เหล่า Blink ดูแล้วในเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพี่จีซูแฟนคลับนะครับก็ได้เริ่มแซวว่าพี่จีซูเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นไมโครเวฟที่มาในช่วงต้นเดือน ที่มาคอยมาเติมเต็มความอบอุ่นให้แฟนๆอยู่เสมอนะครับ ซึ่งในการมาอัปเดต Weverse ของพี่จีซูในครั้งนี้นะครับก็ได้มีหนึ่งอย่างที่แฟนๆนั้นขอบคุณพี่จีซูมากเลย นั่นก็คือเธอนั้นนะครับได้มาตอบความคิดเห็นอัปเดตอาการลิซ่าล่าสุด และอาการล่าสุดของลิซ่าในตอนนี้นะครับก็คือลิซ่านั้นแข็งแรงมาก มีสุขภาพที่แข็งแรงมากเลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วง ก็ถ้าไม่เชื่อพี่จีซูในตอนนี้นะครับก็ไม่รู้จะเชื่อใครแล้ว ซึ่งถ้ารวมๆกันแล้วนะครับจากทุกแหล่งข่าวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจากแม่ลิซ่าหรือว่าจากพี่จีซูหรือแม้แต่จากค่าย วาย จี นะครับสรุปได้เลยว่าลิซ่าเนี่ยสุขภาพแข็งแรงมาก เหมือนจะมีแต่คนบอกว่าให้แฟนคลับนะครับหายเป็นห่วงได้เลย เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรที่น่าจะต้องเป็นห่วงแล้วนะครับในตอนนี้ มาต่อกันที่เรื่องลูกชิ้นยืนกินกันบ้างนะครับที่เป็นกระแสเมื่อสองเดือนที่ผ่านมา ก็คือในการที่ลิซ่านะครับไปสัมภาษณ์ในรายการคุณวูดดี้และพูดถึงลูกชิ้นยืนกินจนมาในวันนี้นะครับได้มีการเปิดเผยว่าร้านลูกชิ้นยืนกินเนี่ยได้ทำการส่งออกลูกชิ้นนะครับไปยังสาขาเป็นวันละเป็นตันเลย ก็เรื่องนี้นะครับได้ถูกเปิดเผยผ่านไลฟ์ของคุณวูดดี้นะครับซึ่งถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆเดี๋ยวแอดมินนะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้ให้ ซึ่งชีวิตของเขานะครับได้เปลี่ยนโดยการที่ลิซ่าเนี่ยพูดถึงร้านเขาจริงๆ และจากในตอนแรกนะครับที่ลิซ่าเนี่ยยังไม่ได้ออกรายการของคุณวูดดี้ร้านเขานั้นมีอยู่ร้านเดียว จนมาในตอนนี้นั้นผ่านมาแค่สองเดือนนิดๆเท่านั้นเองนะครับร้านเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นห้าสิบสาขาแล้ว ถือว่าคำพูดของลิซ่านะครับสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงๆนะครับตอนนี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับ ถือได้ว่าลิซ่าเนี่ยมีอิทธิพลมากจริงๆ แม้ว่าเธอนั้นจะพูดถึงอะไรนะครับก็ทำให้คนเนี่ยสามารถชอบตามได้ ในส่วนของอาการโควิดของเธอนะครับก็คาดว่าน่าจะหายได้ในเร็ววันนี้แน่นอน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ